ดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรให้ผมทานบ้างนะครับข้าวซอยครับกลับเหนือทีไรก็ต้องโดนนะครับอร่อยมากๆชอบมากๆ และนี่ส้มตำอีสานมาอีสานต่อ เผ็ดนะเนี่ยใบเหลียงผัดไข่ภาคใต้ อ้ำ ปลาดุกฟูผัดพริกขิงโอ้ภาคกลางครบทุกภาคเลยวันนี้ ทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องนี่เลยครับอัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัสครับผมชงง่ายละลายไวผสมน้ำไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนครับผม1ช้อนต่อวันเท่านั้น ถ้าร่างกายเราเนี่ยดูดซึมอาหารได้ดีเราก็จะสามารถได้รับประโยชน์จากการทานอาหารมากขึ้นด้วยครับผมไม่เคยมีปัญหาครับเรื่องอาการปวดท้องหรือแสบร้อนกลางหน้าอกหรือว่าใครที่ชอบทานอาหารหนักๆรสจัดปิ้งย่างอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าคนที่ชอบกินของมันของทอดจำเป็นมากๆเลยที่ต้องดูแลตัวเองนะครับ